สามไม้ ปลูกอายุสิบปีแล้วตัดขายต้น ในใจทิดวันนะครับหนึ่ง ไม้ยูคาลิปตัส <laughs> ไม่ใช่กระถินเทพาครับไม้ยูคาลิปตัสมาอันดับหนึ่งปีที่สามปีที่สี่เริ่มตัดขายต้นได้แล้วมันตัดได้ตลอดแล้วก็มีที่รับซื้อแน่นอนตันหนึ่งก็แพงนะครับไม้ยูคาลิปตัสมาหนึ่งสำหรับตัดขายต้นนะสอง สองคือกระถินเทพา กระถินเทพาเนี่ยพี่ปลูกครบสิบปีไม้มันจะ เนื้อไม้มันจะแข็งมากแก่นแข็งมากสามารถแปรรูปขายเนื้อไม้ได้อย่างแพงนะครับสำหรับกระถินเทพาแล้วก็ทั้งใบทั้งกิ่งเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ปีที่สามที่สี่ไปเลยนะครับสาม ไม้ที่สามคือสะเดานะครับ ไม้สะเดาเนี่ย ไม้สิบปีก็ไม่ใช่ย่อยนะครับสิบปีก็ต้นใหญ่มากแล้วใช้เนื้อไม้ได้แล้วและสำคัญคือเรา เก็บยอดขายเก็บยอดขายได้ตลอดแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ขายได้ของสะเดาที่ไม่มีใครรู้ไม่ค่อยมีใครรู้ดีกว่าก็คือเม็ด เม็ดสะเดาที่ลูกเหลืองๆครับร่วงเต็มอ่ะพี่เก็บมาเก็บมาล้างเอาเม็ดข้างในเอาไปตากนะครับขายได้เข้าไปทำสารสะเดาครับสารอะซาดิเรกตินจากเม็ดสะเดาเอาไว้กำจัดแมลงนะครับตัวนี้ได้หรือว่าพี่ทำใช้เองก็ได้นะครับ สามไม้ประมาณนี้